ณ วัดป่าริมภูเขาใกล้ชายฝั่งทะเลในยามรุ่งอรุณ เงาสายหมอกลอยเหนือยอดไม้ เสียงนกน้อยเริ่มบรรเลงขับกล่อมวันใหม่ พระภิกษุชรารูปหนึ่งเดินลงจากกุฏิไปยังลานธรรมตามกิจวัตรเช้า แต่ในเช้าวันนั้นท่านกลับพบกล่องไม้เล็กๆหน้าบันได เมื่อเปิดออกก็พบทารกชายแรกเกิดห่อผ้าไหมสีเงินอ่อน ดวงตาของเด็กนั้นแปลกประหลาด ลึกซึ้ง เศร้า และวาววับราวกับมีประกายใต้แสงเช้า ข้างกล่องมีเพียงไม้แกะสลักคำเดียวว่าลูก ไม่มีใครรู้ว่าเด็กคนนี้มาจากไหน ไม่มีใครเคยเห็นมารดาของเขา และไม่มีใครรู้ว่าเขาคือลูกครึ่งแห่งสองภพ พระภิกษุชราจึงรับเลี้ยงเด็กนั้นตั้งชื่อให้ว่าอรุณสิริ ผู้เป็นแสงแห่งอรุณในยามเช้าของโลก เด็กชายเติบโตขึ้นท่ามกลางธรรมชาติวัดป่า และคำสอนเรื่องสติ ความเมตตา และความยับยั้งชั่งใจ แต่สิ่งหนึ่งที่แปลกเสมอมา คืออรุณสิริมักฝันถึงสิ่งที่เขาไม่เคยพบเห็น ทะเลใต้ที่ส่องประกายมณี หญิงงามร้องไห้ริมผืนน้ำ และเสียงคลื่นกระซิบชื่อเขาทุกค่ำคืน เมื่อเด็กชายย่างเข้าสู่วัย 15 ปี ร่างกายเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างผิดธรรมชาติ เขาไม่เคยเจ็บไข้ ไม่เคยมีแผลเลือดออก และบางครั้งเมื่อน้ำกระเซ็นถูกผิว อัญมณีสีเงินคล้ายเกล็ดก็ผุดขึ้นบนแขนเป็นวูบวาบแล้วจางหายไป ในคืนหนึ่งของฤดูฝน ขณะอรุณสิรินั่งสมาธิอยู่ลำพัง เขาได้ยินเสียงแปลกแผ่วผ่านสายน้ำ เมื่อกาลเวลาผ่านไป เด็กชายอรุณสิริเติบโตเป็นชายหนุ่มอายุครบ 20 ปี รูปร่างของเขาสูงใหญ่สมส่วน ดวงตาคมลึกและเปี่ยมด้วยเมตตา ผิวพรรณเปล่งปลั่งราวกับมีประกายในตัวเอง บรรดาผู้คนที่พบเห็นต่างก็กล่าวกันว่า ชายผู้นี้ไม่เหมือนชาวบ้านทั่วไป เขาเติบโตมากับคำสอนพระเถระองค์เดิม แต่ในใจลึกๆยังรู้สึกว่างเปล่าเสมอ ว่างเปล่าที่ไม่รู้ว่าตนคือใครและมาจากไหน ทุกคืนเขายังฝันถึงทะเลส่องแสงมณี เสียงคลื่นที่กระซิบชื่อเขา และหญิงสาวที่ร้องไห้พร้อมเกล็ดนาคาทอแสงสีชมพู จึงถึงเวลาที่เขาตัดสินใจออกเดินทาง ข้าอยากรู้ว่าข้าเป็นใคร ข้าอยากรู้ว่าเสียงในฝันนั้นเรียกหาข้าไปที่ใด การเดินทางนำเขาผ่านหลายหมู่บ้านหลายเมือง และในที่สุดเขาก็มาถึงบ้านหนองกุดลึก หมู่บ้านเล็กๆริมภูเขา และมีธารน้ำไหลผ่านเป็นประกาย ณ ที่นั้นเองเขาได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง กำลังซักผ้าอยู่ริมน้ำ เธอชื่อว่าแก้วเกสร หญิงสาวหน้าตางดงาม ผิวพรรณขาวนวล ผมยาวดำสนิท ดวงตากลมโตและรอยยิ้มอบอุ่นราวกับแสงตะวันยามเช้า นางอาศัยอยู่กับยายเพียงสองคน ขายดอกไม้ป่าและสมุนไพรเลี้ยงชีพ ครั้งแรกที่สายตาของทั้งสองสบกัน ราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน อรุณสิริรู้สึกถึงความคุ้นเคยอย่างบอกไม่ถูก เหมือนเคยเห็นนางในฝัน แก้วเกสรรู้สึกถึงความสั่นไหวในหัวใจ เหมือนเคยรอใครบางคนมาตลอดชีวิต ในวันต่อมาทั้งสองเริ่มพูดคุยกันอย่างเป็นกันเอง อรุณสิริตัดสินใจพักอยู่ในหมู่บ้านนั้นสักระยะ ช่วยงานชาวบ้านทำไม้ไผ่ตักน้ำทำแปลงผัก และเรียนรู้วิถีชีวิตอย่างเงียบสงบ แต่ในขณะเดียวกันยามค่ำคืนเขายังคงฝันถึงหญิงนาคาผู้ร้องไห้ และชายผู้สูงศักดิ์ที่นั่งครองบัลลังก์อยู่ในปราสาททองบนผืนน้ำ อรุณสิริเริ่มสับสนระหว่างหัวใจกับสายเลือด ระหว่างความรักที่เริ่มผลิบานกับหญิงมนุษย์กับปริศนาที่ยังรอเขาอยู่ในอีกโลกหนึ่ง แสงตะวันชื่อที่หลวงพ่อแห่งวัดป่าเรียกขานเขามาตลอดตั้งแต่เด็ก ด้วยความเชื่อว่าเด็กคนนี้จะเป็นแสงแห่งเมตตาและปัญญาที่จะนำความสงบมาสู่ผู้คน แต่ไม่มีผู้ใดรู้เลยว่าภายใต้แสงสว่างนั้นกำลังมีพลังเร้นลับของนาคา ค่อยๆตื่นขึ้นช้าๆตามโชคชะตา ในช่วงเวลานั้นชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นว่าแสงตะวันมักเดินเคียงคู่กับแก้วเกสรอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะไปตักน้ำเก็บดอกไม้หรือว่าช่วยทำหญ้าแห้งบนลานนา ในขณะที่ชาวบ้านส่วนมากต่างเอ็นดูในความนอบน้อมของแสงตะวัน แต่กลับมีกลุ่มชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีหัวหน้าชื่อว่าคำเด่น นักเลงใหญ่ของหมู่บ้านที่แอบหลงรักแก้วเกสรและหมายปองนางมาแต่เดิม คำเด่นไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งที่เห็นชายแปลกหน้าเข้ามาใกล้นาง และยิ่งโกรธเคืองเมื่อเห็นนางยิ้มและหัวเราะให้กับแสงตะวัน มึงเป็นใคร อยู่ดีไม่ว่าดี ดันมาแย่งผู้หญิงของกูคืนหนึ่งขณะที่แสงตะวันเดินกลับจากเก็บสมุนไพรเขาถูกดักซุ่มทำร้ายที่ชายป่า ชายสี่คนรุมล้อมเขาไว้พร้อมไม้คมและด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย คำเด่นตะโกนลั่น ถ้ารักจะอยู่หมู่บ้านนี้ก็ต้องรู้กฎของที่นี่ ของของกู ใครอย่าแตะ แสงตะวันพยายามหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรง แต่เมื่ออีกฝ่ายพุ่งเข้าใส่พร้อมอาวุธ บางสิ่งในสายเลือดของเขาก็ตื่นขึ้น ทันใดนั่นเองร่างกายของแสงตะวันเริ่มร้อนวาบขึ้น ผิวหนังบางส่วนคล้ายจะเปล่งแสง ลมหายใจคล้ายไอเย็นพวยพุ่ง และตาของเขากลายเป็นสีทองเรืองรองเพียงชั่วขณะ เพียงแค่สะบัดแขนหนึ่งของเขาชายที่เข้ามาโจมตีก็ถูกเหวี่ยงกระเด็นถลายไปกับพื้นหญ้าเหมือนถูกแรงน้ำผลัก คำเด็ดพยายามฟาดไม้ใส่ แต่ไม้ในมือของเขาหักคามือแสงตะวันราวกับไม่ใช่ไม้ แต่เป็นกิ่งอ่อนในมือของยักษ์ เสียงคำรามบางอย่างดังเบาๆในอกของแสงตะวัน เขารู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งแฝงอยู่ในเลือดของเขา บางสิ่งที่เคยสงบนิ่งมาตลอดกำลังตื่นขึ้นแล้ว ชายทั้งสี่ลุกขึ้นอย่างบาดเจ็บ และรีบหนีหายไปท่ามกลางเสียงลมแรงที่พัดผ่านป่า เมื่อทุกอย่างสงบแสงตะวันนั่งลงใต้ต้นไม้ หอบหายใจ หัวใจเต้นแรง และเขาถามตัวเองเบาๆว่า นี่เราคืออะไรกันแน่ หลังจากเหตุการณ์ถูกทำร้ายโดยกลุ่มคำเด่น แสงตะวันหรืออรุณสิริเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเองมากขึ้นทุกวัน ผิวหนังของเขาไวต่อสายน้ำ ดวงตาเริ่มมองเห็นสิ่งลี้ลับและยามกลางคืน เสียงบางอย่างจากใต้ดินก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆในหัวของเขา วันหนึ่ง เขาเดินไปยังลำธารท้ายหมู่บ้านที่ชาวบ้านเชื่อว่ามีเจ้าที่แรง และมักไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ในยามเที่ยงวัน แสงตะวันถอดเสื้อวางไว้บนหิน และก้าวลงเล่นน้ำอย่างสงบ เย็นเฉียบแต่นิ่งเกินกว่าธรรมชาติ ขณะที่เขากำลังวัดน้ำขึ้นล้างหน้า เขาสัมผัสได้ถึงความเย็นบางอย่างที่ลอยขึ้นจากใต้ผิวน้ำ เงาเลื่อมวาวแวววับ สายเกล็ดสีมรกตและทองขยับแวบผ่านเบื้องล่าง และทันใดนั้น น้ำในลำธารเงียบสนิท และร่างของหญิงสาวรูปร่างอรชรสี่นางก็ผุดขึ้นจากผิวน้ำอย่างงดงาม พวกนางมีผิวขาวซีดระยับประหนึ่งเปลวเงิน ผมยาวสยายและเกล็ดนาควิบวับหุ้มปลายแขนขาแต่ดวงตาทั้งหมดกลับไม่หวาดกลัว กลับเต็มไปด้วยความเคารพและโศกเศร้าประหลาด นางนาคหนึ่งในนั้นเอ่ยขึ้นด้วยเสียงแผ่วเบา โอ้สายเลือดของพระนางสุรีลดา สืบทอดถึงเจ้าแล้วจริงๆ แสงตะวันยืนนิ่ง รู้สึกได้ว่าพวกนางรู้จักเขา แต่ก่อนที่เขาจะทันถามสิ่งใด นางนาคผู้อาวุโสสูงสุดก็ยื่นสิ่งหนึ่งให้เขา แก้วสารพัดนึก วัตถุทรงกลมสว่างไสวดังดวงจันทร์ มีแสงเปล่งประกายเต้นละลิกในมือของนางสิ่งนี้คือของประจำตัวของสายราชินีนาคา หากเจ้าเลือดนาคาแท้มันจะเชื่อฟังเจ้า และเปิดประตูสู่อดีตที่เจ้าถูกพรากไป เมื่อแสงตะวันรับแก้วมณีมาไว้ในมือ แสงสว่างพลันระเบิดออกจากกลางฝ่ามือ ภาพนิมิตผุดขึ้นตรงหน้าเขา เขาเห็นหญิงสาวผู้ร้องไห้อยู่ริมทะเลลึก มือหนึ่งจับทารกห่มผ้าไหมสีเงิน และชายในชุดกษัตริย์บนบัลลังก์ทองที่มองฟ้าด้วยความเศร้า หัวใจของเขาเต้นแรง น้ำตาเริ่มไหลลิน นางนาคทั้งสี่พนมมือและกล่าวประโยคสุดท้ายก่อนจะจมหายไปในธารา เจ้าคือผู้สืบเชื้อสายนาคา และชะตาของสองพิภพอยู่ในมือ หลังจากได้รับแก้วสารพัดนึกและได้เห็นนิมิตลึกลับ แสงตะวันเริ่มรู้แน่แก่ใจว่าชีวิตของเขาไม่ใช่ชีวิตธรรมดา และเสียงในหัวที่คอยกระซิบเรียกหา คือเสียงของแม่ผู้พรากจากลูก เขาจึงตัดสินใจเดินทางต่อ ละทิ้งหมู่บ้านของแก้วเกสรโดยไม่แม้แต่กล่าวลา เขารู้ดีว่าหากเขายังอยู่ต่อ คนที่เขารักอาจต้องเดือดร้อนจากชะตากรรมที่เขาเองยังไม่เข้าใจ เส้นทางพาเขาขึ้นเหนือ ผ่านดงไม้ป่าเขาแม่น้ำและวัดเก่าแก่หลายแห่ง จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาเดินทางมาถึงหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ติดริมภูเขาและลำธารใส ชาวบ้านเรียกสถานที่นี้ว่า บ้านป่าหงคำ หมู่บ้านที่ยังมีความเชื่อโบราณฝังลึกในวิถีชีวิต เมื่อแสงตะวันเดินเข้าไปในวัดของหมู่บ้าน เขารู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างทันที เย็นเยือกแต่สงบหัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้สาเหตุ ที่กลางลานวัดมีศาลเล็กๆ และในศาลนั้นคือรูปปั้นนาคีที่งดงามเกินคำบรรยาย รูปปั้นนั้นเป็นหญิงสาวนั่งพระเพียบสวมเครื่องทรงนาคี ผิวเกล็ดบางส่วนยังเห็นได้บนแขน ใบหน้างดงามอ่อนโยน แต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยความเศร้าลึก และริมฝีปากมีรอยยิ้มเพียงนิดเดียว ราวกับยิ้มทางน้ำตา เมื่อแสงตะวันจ้องมองรูปปั้น เขารู้สึกเหมือนเคยพบดวงตาคู่นี้มาก่อน เหมือนกับหญิงในฝัน หญิงที่มองเขาขณะอุ้มทารกริมทะเลลึก หญิงที่ร้องไห้ใต้แสงจันทร์ ท่านคือแม่ของข้าใช่หรือไม่ เขาเอื้อมมือแตะที่ปลายนิ้วรูปปั้น และทันใดนั้นแก้วมณีที่อยู่ในอกเสื้อก็เปล่งแสงขึ้นทันที ลำแสงสว่างพุ่งเข้าสู่รูปปั้น แล้วภาพนิมิตก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า ในภาพคือพระนางสุรีลดานาคินีผู้สูงศักดิ์แห่งอันดามัน นาคีผู้หลั่งน้ำตาในค่ำคืนที่ส่งลูกขึ้นฝั่ง เฝ้ามองจากใต้สายน้ำด้วยหัวใจที่แตกสลาย เสียงหนึ่งแผ่วเบาดังขึ้นในใจของแสงตะวัน ลูกเอ๋ย แม่อยู่ที่นี่เสมอ แม้จะไม่มีโอกาสได้กอดเจ้า แต่แม่ไม่เคยหายไปจากชีวิตเจ้าเลย น้ำตาของแสงตะวันไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว เขาทรุดลงก้มกราบที่รูปปั้นนาคีด้วยหัวใจทั้งดวง ชาวบ้านต่างมองเขาด้วยความตกตะลึง บางคนเริ่มกระซิบว่า ชายผู้นั้นคือผู้ที่รูปปั้นเคยร้องไห้มาตลอดหลายปีใช่หรือไม่ และในห้วงเวลาเงียบงันนั้นเอง เสียงฟ้าคำรามเบาๆดังขึ้นจากทิศใต้ บางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวจากใต้ท้องทะเล หลังจากแสงตะวันทรุดตัวลงกราบรูปปั้นนาคี และแก้วสารพัดนึกได้ส่องแสงปลุกภาพความทรงจำของแม่ เขากลับไม่อาจสงบจิตใจได้อีกต่อไป หัวใจของเขารู้สึกแน่นราวกับบางสิ่งกำลังเกิดขึ้น และแล้วในคืนเดือนดับ สิ่งนั้นก็มาถึง กลางดึกคืนนั้นขณะหมู่บ้านเงียบสงบและชาวบ้านหลับไหล เสียงสายน้ำในลำธารก็เริ่มเปลี่ยนไป จากเสียงไหลเอื่อยกลายเป็นเสียงคำรามต่ำๆ น้ำในลำธารเริ่มหมุนวน กลายเป็นวังน้ำวนเล็กๆ และจากใจกลางน้ำวน พญานาคองค์หนึ่ง ทรงเกล็ดสีดำทองเรืองแสงได้แทรกตัวขึ้นจากใต้ผิวน้ำอย่างสง่างาม ร่างของพญานาคนั้นแปลงร่างกลายเป็นชายหนุ่มในเครื่องทรงบาดาล ดวงตาคมดุสงบแต่นุ่มลึกและแฝงด้วยความเมตตา เขาคือพญาพิทรนาคาธิบดี พระราชโอรสของพญาเศรษนาคาธนบดี และเป็นอาโดยสายเลือดของแสงตะวัน เมื่อพญาพิทระปรากฏตัว แสงตะวันรู้สึกได้ทันทีว่าเลือดในกายกำลังร้อนวาบและสัญชาตญาณแห่งนาคาเริ่มเต้นรัว พญานาคหนุ่มกล่าวด้วยเสียงทรงพลังว่า เจ้าเติบโตดีอรุณสิริหลานรักและเป็นบุตรของราชินีสุนีรดา ถึงเวลาที่เจ้าต้องกลับบ้านแล้ว แดนบาดาลเฝ้ารอเจ้าอยู่ แสงตะวันยังคงนิ่ง ใจหนึ่งอยากพบแม่ที่เขาไม่เคยได้เรียกว่าแม่แม้แต่สักครั้งเดียว แต่อีกใจก็ยังติดค้างความรักความผูกพันบนโลกมนุษย์ โดยเฉพาะแก้วเกสร ข้าคือมนุษย์ ข้าโตมาในวัด ในป่าไม่ใช่ในวังใต้น้ำ แสงตะวันเอ่ยเสียงแผ่ว พญาเพทระยิ้มบางๆ แล้วกล่าวว่า เลือดในกายของเจ้าไม่เคยโกหก หากเจ้าปฏิเสธชะตา นครแห่งบาดาลจะถึงการอับจน เพราะเจ้าคือผู้ที่ครองแก้วมณี และเป็นผู้เดียวที่สามารถเปิดผนึกพันธนาการได้อีกครั้ง แสงตะวันเริ่มใจสั่น ชื่อผนึกพันธนาการนั้นปรากฏขึ้นในห้วงฝันของเขามาเนิ่นนานแล้ว มันคือบางสิ่งที่ถูกขังไว้ บางสิ่งที่อันตราย หากปลดผิดทาง โลกมนุษย์และบาดาลอาจถูกกลืนไปพร้อมกัน ข้าต้องเลือกอย่างนั้นหรือ เขาถามอย่างหนักแน่น พญาพิทระตอบทันทีว่า มิใช่แค่เลือก แต่ต้องเผชิญชะตากรรมที่ไม่มีผู้ใดหลีกเลี่ยงได้ ทันใดนั้นลำแสงจากแก้วมณีในอกเสื้อของแสงตะวันก็พุ่งขึ้นสู่ฟ้า เกิดเป็นเส้นแสงที่ชี้ตรงไปยังทิศใต้ สู่ใจกลางทะเลอันดามัน หลังจากลำแสงจากแก้วมณีสารพัดนึกพุ่งขึ้นสู่ฟ้า ชี้ไปยังใจกลางทะเลอันดามัน แสงตะวันรู้ทันทีว่า นั่นคือคำเรียกจากแม่ของเขา และคำสั่งของชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง เขาตัดสินใจลาทุกสิ่ง ลาหลวงพ่อผู้เคยเลี้ยงดู ลาแม่น้ำที่เคยซ่อนเสียงในความฝัน และลาแก้วเกสร แม้นจะรักนางสุดหัวใจ แต่เขารู้ว่าหากเขาไม่รับภาระของสายเลือด โลกทั้งสองจะถูกกลืนสู่หายนะ ใต้ท้องทะเลลึกณนครบาดาล พระนางสุรีลดานาคินี แม่ของเขานั่งรออยู่ที่ประตูผนึกพันธนาการ ด้วยหัวใจที่ไม่เคยลืมลูกชายที่จากไป นับพันปีที่เธอรอคอยกันกลับมาของอรุณสิริ เพื่อไขผนึกที่ไม่มีผู้ใดทำได้นอกจากเลือดของเธอเอง เมื่อแสงตะวันมาถึง นางไม่ได้พูดคำใด เพียงโผเข้าโอบกอดลูกที่นางเคยต้องส่งขึ้นสู่ผืนดินด้วยน้ำตาแห่งการตัดสินใจ แม่ข้ากลับมาแล้ว ผนึกพันธนาการคือคุกเวทเก่าแก่ที่ใช้จองจำวิญญาณของพญานาคตนหนึ่งผู้แตกแยก และหมายจะทำลายโลกมนุษย์ด้วยความแค้น หากพลังจากแก้วมณีผนึกคลายผิดทาง โลกมนุษย์และบาดาลจะหลอมรวมและสลายกลืนกันด้วยเพลิงแห่งเวทโบราณ แสงตะวันวางมือบนผนึกหัวใจของเขาสั่น หากเปิดสิ่งนี้เขาอาจต้องสละชีวิต หากไม่เปิดโลกอาจสูญสลายจากแรงอาคมสะสมที่ทะลักย้อน จงปลดปล่อยด้วยแสง มิใช่ด้วยความแค้น แก้วมณีเปล่งแสงกระจ่าง และในเสี้ยววินาทีของการเปิดผนึก แสงตะวันได้ส่งพลังชีวิตของตนเอง ลงไปแทนการสลายของโลก ใต้ทะเลเงาของเขาหายไป แต่ผนึกไม่ได้ระเบิดกลับสงบนิ่ง และวิญญาณมืดถูกกลืนด้วยแสงที่อบอุ่น ไม่ใช่เพลิงแห่งการทำลาย พระนางสุรีลดาทรุดตัวร้องไห้ ลูกชายที่เธอรักจากไปอีกครั้ง แต่ครั้งนี้จากไปเพื่อโลกทั้งสอง เหนือพื้นดินในคืนจันทร์เต็มดวง ที่ริมลำธารในหมู่บ้าน แก้วเกสรได้ยินเสียงสายลมพัดกระซิบเรียก และพบกล่องไม้เล็กๆข้างใน มีเพียงแก้วสารพัดนึกที่แตกครึ่ง และใบไม้แห้งรูปหัวใจวางอยู่ข้างกัน